พี่ด้วยนะพี่จารุนะ ภาษาอังกฤษ TIEW นะผมเห็นเฟซพี่อยู่นะ พี่ชอบแจ็คสันหวังมากเลยนะพี่มาด่าผมเมื่อวานนะครับพี่ฟังนะเนี่ยคนจริง พี่โดนเพจปลอมหลอกแต่พี่มาด่าเพจจริง พี่มันบ้าแต่ว่าพอผมบอกพี่ว่านั่นเพจปลอมนะพี่ไม่ใช่ก็มึงนั่นแหละกูไม่ได้โง่นะเอ้า ก็ตัวจริงบอกอยู่ว่านั่นปลอมแต่เสือกกลับมาว่ากูไม่ได้โง่นะก็มึงนั่นแหละเอ้า ขาดตัวจริงบอกยังไม่เชื่อนี่แหละเขาเรียกว่าโง่ สมน้ำหน้า หวังดียังมาด่าผมอีกอ่ะโอเคเราไปดูเลขกันครับ เดี๋ยวให้เรา ไม่พอวันนี้ผมแจกรัฐบาลไทยงวดก่อนผมลงให้ก่อนแล้ว65แต่วันสุดท้ายผมมาตัดออกเองมันก็เลยไม่มีแต่ก็เข้ารุ่น5แต่ธูปปู่ใครกลับหัวก็ได้แต่ได้ข่าวว่าอั้นก็เลยคนก็เลยไม่ค่อยถูกกันแต่ถ้าใครแคปทันคือตั้งแต่วันที่ หวยออกปุ๊บผมลงเลยอ่ะมันจะมี56ด้วยนะครับใช่ไหมก็ เดี๋ยววันนี้ผมให้เพิ่มไปอีก3ชุดนะก็เตรียมแคปนะทั้งรัฐบาลไทยไปซื้อลอตเตอรี่อย่ามาบอกว่าอั้นจะอั้นได้ยังไงให้ไปซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่บ้านไหนมีอั้น นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันก่อนรอเพื่อนๆเข้ามาแป๊บนึงใครยังไม่แชร์อาจารย์ จะเช็คนะ เราไปดูครับ อ่ะไปดูก่อนยอดแชร์เราเท่าไหร่นี่เพจจริงนะครับอ่ะดู เพจจริงผู้ติดตาม 650,000 ผู้ถูกใจ 350,000 กดตรงนี้เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันถ้ากดเข้าไปให้บูชาวัตถุมงคลเท่านั้นบจก.นอตตี้อินเตอร์กรุ๊ป ดูเลขบัญชีด้วยมาหาว่าผมหลอกอ่ะ เลขบัญชีมันก็ไม่ใช่แล้วผมไม่แนะนำนะผมบอกไว้ก่อน ไม่ต้องคิดเยอะคนแชร์ตอนนี้192อาจารย์ขออีกให้ถึง500แชร์หน่อยครับคนละ1แชร์กดให้หน่อยคนดูตั้ง 2,000 นะแชร์ให้หน่อยครับ อ่ะ วันนี้ฮานอยเลขที่ออกก็คือ57635พิเศษเข้ารูด30เอ้ยเข้ารูด37ถูกต้องไหมรูด3เข้า เม็ดเดียวก็คือ3553อาจารย์ให้3553เม็ดเดียวแตกเลยจริงไหม เม็ดเดียวแตกเลยจริงไหม นะครับ3553เม็ดเดียวแตกนะทุกคน ว่าชัดด้วยมือนี่ เอาเม็ดเดียวแตกครับพี่น้อง เนี่ยคือใครที่เคยไปบนแล้วลืมแก้ไปดูหน้าเพจวิธีแก้กรรมชีวิตจะดีขึ้นจะได้ถูกหวยไปดูขอขมากรรมแล้วก็นี่แก้กรรมเนี่ยเมื่อคืนผมโพสต์ด่าไปแล้วก็ เลขงวดหน้าจริงๆผมให้แล้วผมขออนุญาตเอาไว้ในไลฟ์สดวันนี้วันที่3พฤษภาคม 2566เมื่อคืนผมเม้นผิดผมไปแก้เม้นแล้วนะครับคือตรงนี้ตรงตอนแรกมันเป็น522ตัวมันซ้ำกันอาจารย์เปลี่ยนเป็น95นะทุกคนฟังไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะไปแคปใหม่นะทุกคนไปแคปใหม่นะผมบอกว่าแก้ตัวซ้ำนะครับ โอเคเนาะ ก็มันหลุดไป3วัน มันหลุดไป3วันนะครับสำหรับฮานอยเรานะมันหลุดไปตั้งแต่3-4 วันประมาณ 3-4 วันได้นะ แล้วก่อนหน้านั้นก็เข้ากระจุยกระจายไปดูก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นก็คือเข้าเม็ดเดียวติดๆเลยนะช่วงนั้นนะช่วงไหนล่ะช่วงก่อนหวยไทยนะเนี่ย อาจารย์ขอเลื่อนไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะมาช้าให้ดูอีกทีเนี่ยก่อนหน้านั้นก็เห็นไหม เข้าทั้ง7 9เม็ดเดียววันที่เท่าไหร่วันที่21เมษาแล้วก็22เมษาก็เข้าเม็ดเดียวคือก่อนหน้านั้นก็เม็ดเดียวแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็กลับมาแล้วก็เข้าเรื่อยๆอยู่นะก็เข้าเรื่อยๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ เนี่ยเห็นไหมก็กลับเนี่ยก็เข้าลาวเข้าอะไรมาเรื่อยๆแล้วก็วันนี้ก็กลับมาเข้าเม็ดเดียวอีกครั้งครับนี่เอาอาจารย์ขอเลื่อนไปอย่าลายตานะ เข้าเม็ดเดียวอีกแล้ววันนี้ฝากแชร์ด้วยนะเดี๋ยวจะให้ลาวให้ไทยด้วยนะครับแป๊บหนึ่งนะแล้วก็หวยไทยนะครับอาจารย์ บอกว่าเนี่ยใครแคปไว้เนี่ยก็คือชุดนี้ใครอยู่ในกลุ่ม VIP ในกลุ่ม VIP ผมจะแจกชุดนี้ไปนะครับก็คือหาลอตเตอรี่ไว้นะเนี่ย539 536 538 53 58 59 56ชอบ53กับ58นี่คือในห้อง V คนกดไลค์500กว่านะครับในคอมเมนต์ นี่คือหวยออกปุ๊บผมลงปั๊บเลยคนแคปไว้ตั้งแต่1วันแรกเลยเห็นไหม แล้วทีนี้ งวดนี้ผมก็ลงไปแล้วนะครับงวดนี้ผมก็ลงไปแล้วนี่คนจะดังนั่งเฉยๆมันก็ดังเนี่ยก็ไปแคปเอาคืออาจารย์ขออนุญาตไปแก้เลขนะครับเพราะว่า95ไอ้25มันซ้ำอาจารย์ขอแก้เป็น92 95 25แล้วก็51นะเนี่ยกัน951 652แล้วก็กัน651ไว้อีกตัวหนึ่งนะเพราะว่ามันจะกลับหัวนะใครแคปรัฐบาลไทยก็ไปแคปใหม่นะอ่ะแคปไว้ก็ได้ก็ฟังนะครับฟังนะไอ้951นี่อาจารย์ขอฝากอีก651ไว้อีกตัวหนึ่งหน่อยนะกลับหัวเห็นไหมธูปปู่มัน613มันออก91เห็นไหม61กับ91ก็ตัวเดียวกันใช่ไหมเนี่ย หวยไทยเรามันซื้อไม่ยากเลยดูนี่เนี่ย61 91ก็กลับอาจารย์ให้แคปชุดนี้แป๊บหนึ่งแคปนะ แต่ว่าแล้วก็จดเพิ่มไว้เพราะว่า ถ้าพูดทุกตัวมันจะเยอะ เอา เนี่ยอ่ะแคปให้ไหมแคปให้หน่อยแคปนะ คำอาจารย์เมา วันนี้เราแตะ3ตัวสวัสดีน้องมาร์ทครับ เนี่ยครับผมแคปชุดนี้ไว้วันที่16พฤษภาแมนครับจะไปหาเบ้าเด้อ อยากเบ้าอยู่ครับอาจารย์บอลเขาเบิ่งอยู่เด้เดี๋ยวนี้ไลฟ์สดเนี่ยแต่เขาบ่ปาก เนาะ จะเขาคิดอย่างอยู่คนเนี่ย แต่ไม่กลัวหรอกครับยังไงบอก มีปัญหาให้ไปต่อยกับอาจารย์บอล <laughs> อ่ะ รัฐบาลไทยนะครับอาจารย์ชอบวิ่ง9นะ16พฤษภา952เน้นเลย95 92 25ก็ตัดจากนี่แหละ อาจารย์ขอกันไว้อ่ะอาจารย์ไม่ได้เขียนลงอ่ะเขียน952 951อีกตัวหนึ่ง951อ่ะ952 951จดหน่อยแล้วก็ เราก็กลับหัว ก็มี652แล้วก็651ก็คือ952กับ951แล้วเราก็กลับหัวตัว6เป็น9แค่นั้นก็เป็น652 651อีกก็เป็น4คู่นะที่อาจารย์กันไว้นะครับ แต่เน้นก็คือตัวนี้พวกนี้ไปกลับหัวเอาเองนะ62 65อะไรเนี่ยไปกลับเอาเองนะอย่าบอกนะว่าไม่กลับเนี่ยระวังนะ65ออกไปแล้วไม่ต้องก็ได้เอา62กับ6กับ92เนี่ยกลับไว้แล้วกัน เข้ามากกว่าหลุดกะตามทุกวันเพราะศรัทธาถูกต้องครับ อาจารย์เว่าถือใจเลขธูปลาวไม่มีครับวันนี้อ่ะคืออย่างเงี้ย บางคนน่ะจะชอบบอกว่าไม่ถูก คืออาจารย์จะบอกให้ฟังอาจารย์บอกหลายครั้งแล้วถ้าตามจริงๆยังไงก็ถูก ไม่โง่แต่เง่าคือหวยเราเนี่ย ถ้าหลุดไม่เกิน5วันเนี่ย ต้องเล่นไปเรื่อยๆคือหลุด เหมือนมันหลุดไป3วันเนาะมันหลุดไป3วันเนี่ยวันนี้วันที่4ปุ๊บไม่หลุดครับเข้าเม็ดเดียวถามว่าคุ้มไหมคุ้มทำไมถึงคุ้มเพราะเราเล่นอยู่แล้วเราเล่นกันทุกวันอะเราพูดเรื่องเล่นอะไรนี่เป็นเรื่องสมมุติแล้วกันเราเล่นกันอยู่แล้วเราเล่นทุกวันใช่ไหมไม่ใช่ว่ากูไม่เล่น กูไม่ตามดีกว่าอาจารย์บอกว่าตามไม่สุดถ้าหลุดเกิน5วันค่อยหยุดแต่ถ้าไม่เกินตามไปเรื่อยๆเลย1 ถึง 5นี่พอเข้าปุ๊บเข้าหนักเหมือนวันนี้ใครเล่นเนี่ยก็ได้ทุนคืนกลับมาแล้ว แล้วเวลาเข้ามันก็จะเข้าติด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 เวลาหลุดก็เว้นไม่เกินวันถึง3วัน ไม่เกิน1 ถึง 3วันกลับมาเข้าเหมือนเดิม เชื่ออาจารย์นะ แคปแล้วเดี๋ยวไปหาลอตเตอรี่นะสนใจน้ำปลาร้าพี่ยุนทักไลน์มาครับพิมพ์คำว่าสนใจทักไลน์มาทักไลน์อาจารย์มาเอากี่ขวด3ขวด180 6ขวด280ลังหนึ่ง475ลังแค่1,700ครับ5ลังมันได้ราคาส่งมันก็เลยถูกนะมีคนชอบมาเอากับอาจารย์ทีละ5ทีละ10ลังเอาไปขายพะนะอยู่ทางชลบุรี FC ตัวยงนะ พูดถูกใจจังนะบางครั้ง อาจารย์ก็อาจจะปากไม่ดีบ้างนะครับก็ขี้โม้บ้างคุยบ้างเว้าดู แต่ว่าทุกสิ่งที่อาจารย์ทำนะ อาจารย์ทำด้วยใจแล้วก็เป็นคนจริง สิ่งที่อาจารย์อาจจะโม้ไปแต่อาจารย์ทำได้จริงไม่ใช่ว่าโม้และทำไม่ได้บางคนโม้ อ่ะโม้เรื่องต่างๆโม้เรื่องอ้าวหวยเข้าแล้วโม้อะไรเข้าไม่เข้าก็ไปโม้อย่างเงี้ยคือคนทำไม่ได้แต่อาจารย์เข้าก็บอกว่าเข้านะไม่เข้าก็คือเงียบนะแต่เมื่อวาน65อาจารย์ลงไว้จริงๆอาจารย์ก็เลยโพสต์บางคนอาจจะไม่เห็น เพราะว่าอาจารย์ลงในคอมเมนต์แล้วอาจารย์มาตัดออกเองก็ผิดพลาดเองถึงเห็นก็อาจจะซื้อไม่ได้มันอั้น ใช่ไหม